พี่อ้วนมองกล้องหน่อยพี่อ้วน นี่
มึงบังแดดให้กูอยู่
เดินไปเอากระทะกับตะหลิว
มึงหลบปุ๊บแดดเข้าตาเลย
ห้าเจ็ด
บรรยากาศชัยภูมินะครับ
บรรยากาศบรรยากาศนู่นต้องขึ้นข้างบน
ยอด มีให้ท้ายรถบรรยากาศที่นี่สุดยอดท้ายรถสุดยอดมาก
นี่นี่ผู้ป่วย
ผู้ป่วยผู้ป่วย
ผู้ป่วยติดเตียง
ผู้ป่วยติดเตียง
ติดรถด้วยการ
ชีวิตสบายครับวันนี้มาชี้นิ้วอย่างเดียวเลย
มามาเที่ยวนี้รู้สึกสบายครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ นั่งกินนั่งกินเอาบ้าแดก มาอยู่หลายปีทำงานตลอด มาปีนี้สบายครับ ได้แต่ชี้นิ้ว
คุมงานคุมงาน
คุมงาน
นี่เป็นนี่
นี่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 ว่า
มันตะขูด
ไม่ไม่ครัวไม่ครัวไม่ครัว
แม่ครัวแม่ครัว โอ้โหแต่ช้า
เจ๊เหมียวเจ๊เหมียว
เจ๊เหมียว
แม่ครัวทำอะไรกิน
ทำอะไรกินวันนี้แม่ครัว
เจียวกระเทียมไม่กินกระเทียมไม่กินกับข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นพริกกับไอ้นี่น้ำปลา
มานานจัดของหมด
เขามากันหลายวันแล้วไง
อ่า
จะเริ่มลอยเหรอ
เริ่มของไม่เหลือแล้วเสบียง
จะไปเที่ยวบนดอยหรือเปล่า เดี๋ยวมีกะเหรี่ยงสองคนพาไป แต่เขาขอทำธุรกิจส่วนตัวเขาก่อน
ก็เลี้ยง
เ
เด็กดอเด็กดอ
เด็กดอ
ไปไปถ่ายเด็กดอ
เด็กดอ
เด็กดออยู่นี่ เด็กดอเรียนเรียนนี่อยู่
ดอนู้ดอนู้
เขาบอกเขาอยู่ดอ
โอ้ยเรียนเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์
เด็กดอก็กำลังเรียนวิชาคณิต
โอ้
ท็อฟฟี่ว่าไงคุยหน่อย
เอาท็อฟฟี่เอาท็อฟฟี่คุยหน่อย
ดีไหม
โอ้โหกำลังเรียนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์คิดเร็ว
ไม่ทันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิวโกง
เดี๋ยวดอยเดี๋ยวดอย
ทันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่บิวโกงกระทะอย่างนี้เท่าไหร่แลกไอ้นี่ไง
ท็อฟฟี่ไม่มองกล้องท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ ท็อฟฟี่มองกล้องเลยเออ
เอาล้างเราไปไว้ไหนอยู่ตรงนั้นมีไหมป้าบัว
ตรงไหน
ตรงในช้อนน่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ ถาดไอ้นั่นทับอยู่อ่ะ ถาดเศษขนมปังทับอยู่อ่ะ
ไม่มีดูแล้ว
ไม่มีหรอ ไม่งั้นก็อยู่
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
ไม่งั้นก็อยู่แถวแถว
เลื่อนละเอียดกว่านี้อีก
จะฟังใครดีวะน้ำพริกเผาอยู่ในกระป๋องกระป๋องนี้
เดี๋ยวหาให้ล้างกัน
เอาไม่ไหม้
พบกับครัวคนอ้วน
นี่ก็ไม่ได้เอาไปใส่ เจอเนี่ย
ยังวิทซอยไปยิกยิกเลย
มันยังอยู่ในชามเลย
เดี๋ยวไปดูไปดูครัวคนอ้วนนะฮะเขากินอะไรกันครับครัวคนอ้วน โอ้ยคนอ้วนครับ กินแซนด์วิช
เยอะไปปะเนี่ย ไอ้หวง
อ่ะหันหน้ามองหน่อยโชว์โชว์โชว์เขาของเนี่ย เออเฮ้ย
สองอย่างสามอย่าง
นี่ออกกล้องนิดนึง
ตัวนี้ไหม
เหนียวแม่งโดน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 ทันทีเลย มาตรงนี้ห้ามห้ามพลาดเหนียวพลาดไม่ได้
เก็บเก็บไว้หา เก็บไว้หา เก็บ ตาย
โอ้สู้
อร่อยบอกเลยอร่อยไหม
อร่อยครับ
เอออร่อยครับผมเรียกว่าอะไร
แซนด์วิชทอด
รวมเลยนะ รวมรวมเลยนะ
ทอดนี่
ผัดกะหล่ำ สูตรเจ๊เหมียว นี่อันนี้พี่อ้วนคนปรุงเหรอ
เนี่ยห้า
คีบุหรี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ใช่ไหมครับทีกี่ลูกลูกครึ่ง
แล้วหม่อง หั่นใหม่ไม่พอผักน้อยไป
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวใส่หน่อย
ตอมน้ำตาลไหม
พอเดี๋ยวมันจะขม
โอ้ย
เนี่ย
มะนาวมีอีกไหมเนี่ย
นี่
พองยันพุงมีแต่คนอ้วน
ก็ลองก่อน
เออตั้งภาพไว้ตั้งภาพไว้ เอาที่พม่าครับการเลยพม่า เอาพม่านู่นเหรอ
นู่นพม่าแรงงานพม่าอีกคนนึงอันนี้พ่อ พ่อเป็นคนพามา
เอาแรงงานมองกล้องเลยโอ้โหเห็นหน้า
ต่างดาว
ต่างดาว
ต่างดาวเออแรงงานต่างดาว
แต่ง
เดี๋ยวเหรอ อุ่นอะไรไม่รู้ทิ้งไว้
ไม่
เดี๋ยวพ่อไปหารถขับแล้วลูกเบื่อรำคาญเหนื่อย นี่นะคะ มาค่ะ วันนี้หนูจะพาขุดหลุมนะคะกลับเป็นตายคืนนี้
เมฆเป็นเมฆเลยอะดูดิ โอ้โห
นี่เดี๋ยวดูนี่นี่อันเนี้ย ไอ้ไอ้ไอ้ข้างไอ้ข้างล่างข้างล่างโคตร
พองยันพุงครับ ขุดหลุมอยู่
อืม แล้วมันจ้องชุดนั้นมาปัญญาอ่อนเนอะ ชุดเป็นชุดเจ้าสาว บ้าเออ
บรรยากาศ ฟ้าเป็นฟ้าเมฆเป็นเมฆนะครับผมใครจะ บ้านการก่อสร้างอยู่นะครับ โอ้โห
ยิ้มบอกมันยิ้มนะเฮ้ย
อ้าวยิ้มหน่อยสิ เนี่ยเฮ้ย ชอบชอบชอบ <laughs> แนวแนว ดูแว่นดิ โอ้โหได้ใจจริง สามห้องสามห้องนอน หนึ่งห้องครัวใหญ่
อะไร ฮะ
พัดมันถามอะไรเนี่ย
ได้ได้โอเคเอาเกล็ดปลาสลิดนะ เอาปลาไหลไหมปลาไหลเก็บมันลูกไปหน่อย เออ
เขียนจิตใจช่าง
ชอบแนวชอบแว่นชอบ ดูหมวกเนี่ยมันโดนจริงๆเนี่ย
มองไอ้นะเฮ้ย มองไอ้ตอนเด็กๆผมถักให้อ่ะ
นี่ หมวกนี่ป้องกันแดดหรือว่าแฟชั่น
กันหัวล้าน แม่ แม่ นั่งทำที่เด้อ
แกงป่าไก่ ปลาลวกหมูสามชั้น
แกงป่า เหมือนแกงป่าใช่ไหม
เหมือนแกงนั่นเอง
อันนี้ใส่ใบอะไร
กะเพรา ไม่กินไหม ไม่กินกะเพรา
เพรามะเขือพวง
อ๋อ พวง
เก็บที่บ้านพ่อมา
กินไหมกินได้ไหม
ตัดเลย
ใส่น้ำตาลอีกนะ ไม่เอานะ แกงป่า
นี่เปิดไฟดวง
สวยงาม
ไม่ใช่อะไรไว้ตั้งแต่แรก ไม่งอนหรือเปล่า
อ้าวงั้นเหรอ ตายแล้ว ฮะ
คนยังอยู่ คนบ้าน
เอามองมองกล้องหน่อยสิมองกล้องหน่อย
นู่นย้ายไปแล้วนู่น
ท็อปท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่อร่อยไหม
อร่อย อร่อยครับ
อร่อย ทั้งวันเลยวันนี้อร่อยทั้งวัน
ใส่หม้อไปเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
ใส่เลยใส่เลยนะต่อใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีพิษไหม อะไรเนี่ย มีกินแล้วทำให้ร้อนใน
ย่างมารีฮวนน่า ย่างมารีฮวนน่า
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อย่างเนาะมารีวันหน้าเนี่ย
สามขาบ่ว่างต้มไข่อยู่ สามขาบ่ว่าง
เอาเลยยกเลย
มะเขือยังไม่สุกโอ้ตั้งนานแล้ว เอาไปย่างกินไข่ย่าง
เขาแล้วนะ เอาไปเลยไม่ว่าง เตารอกันอยู่
เอาอะไรอ่ะ
โอ้โหเต็มปากเลยเพลิน ข้าวเต็มปากเลยนะ
บอกแล้วให้มาให้มาตามมา
บักอะไรเนี่ยบักแงวเหรอ
บักแงวบักแงว
บักแงว
ผลไม้อีสาน
ผลไม้ไทยบ้าน
ไอ้กินเลยไหม
ตามฤดูกาล
เห็นไหมเนี่ยใครเนี่ย
มาแล้วล่ะ มา อาจารย์มาเดี๋ยวนี้
นี่แพนเค้กแพนเค้กแพนเค้ก
ฮะขึ้นไหนอ่ะมาอาจารย์มาดิ ดีดีให้